คุณจะเปลี่ยนชีวิตของเด็กกำพร้า ได้อย่างไรทวนอีกครั้งนะครับ เสียงของคุณจะเปลี่ยนชีวิตของเด็กกำพร้า ได้อย่างไร เชิญครับ
เราเป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็รักเด็กมากๆค่ะ และในทุกๆ ครั้งที่เรามีโอกาสนะคะเราจะชอบไปทำบุญแล้วก็ไปเจอน้องๆที่มูลนิธิบ้านพระพร หลายๆ ครั้งนะคะที่ไปที่นั่นเนี่ยเราเห็นถึงแววตาที่ ไม่ได้เห็นถึงความเศร้าไม่ได้เห็นถึงความเสียใจ บางครั้งเด็กอาจจะยังไม่ได้ทราบว่าตัวเองอาจจะถูกพ่อแม่ทอดทิ้งพ่อแม่จากไปแล้วหรือว่าพ่อแม่ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ สิ่งที่เราอยากจะบอกและสิ่งที่เราสามารถทำให้เขาได้คือการให้รอยยิ้มการให้กำลังใจการให้ความรักไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้หากว่าคุณมีมากพอที่จะส่งต่อที่จะให้ต่อเราอยากจะให้คุณเนี่ย ส่งสิ่งเหล่านั้นให้กับเขาบ้างการเป็นผู้ให้ กับเด็กที่เขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราไม่ได้มีครอบครัวที่ดีๆเหมือนเรา เราคิดว่านั่นคือพลังอันยิ่งใหญ่ค่ะเขาอาจจะไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่ที่แท้จริงของเขา แต่ในฐานะของมนุษยชนคนหนึ่งการที่เรามีมากพอแล้วเราเดินออกไปให้เอาขนมไปให้เอาของเล่นไปให้ไปร้องเพลงหรือแม้แต่แพรวที่แพรวเนี่ยได้เอามงกุฎ Miss Universe กรุงเทพมหานครไปโชว์น้องทุกคนรู้ไหมคะว่าสิ่งที่เราเห็นคือ รอยยิ้มสิ่งที่เราเห็นคือแววตาแห่งความฝันเวลาแพรวถามน้องว่ามีใครอยากจะเป็นนางงามแบบพี่แพรวบ้างไหมคะทุกคนยกมือ พอรู้สึกอิ่มมากๆและพอคิดว่าภาพเหล่านั้นนะคะมันจะเป็นภาพที่ยังคงติดอยู่ไม่มากก็น้อยของเด็กบางคนที่เขาอาจจะเห็นเราเป็นตัวอย่าง เราอาจจะไม่ใช่คนที่สามารถที่จะพาเขาไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตได้แต่เราอยากจะเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ส่งต่อความรัก กำลังใจพลังใจดีๆให้เรื่องราวของแพรวนี่แหละค่ะได้เป็นพลังให้เขาทราบว่าไม่ว่าคุณจะเติบโตมาในครอบครัวที่สมบูรณ์หรือไม่ก็ตามแต่การที่จะเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมได้มันอยู่ที่ตัวคุณเองค่ะสังคมของคุณวิธีการคิดของคุณการใช้ชีวิตของคุณจะทำให้คุณเนี่ยเติบโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพได้ แพรวอยากฝากทุกคนนะคะหากคุณรักตัวเองมากพอแล้วและมีความรักที่เพียงพอแพรอยากให้ทุกคนออกไปไปเจอเด็กเหล่านั้นไปส่งต่อให้พวกเขาเอาความรักไปให้พวกเขาเพราะแพรเชื่อว่าเด็กกลุ่มนี้ในวันหนึ่งจะเติบโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับคือกรุงเทพมหานครครับแพรวณิชเรืองทองครับ
เป็นไงครับวันนี้ ลดความตื่นเต้นไหมครับ ลดไปเยอะ
ลดไปเยอะ
สมมุติว่าตอนนี้แน่นอนครับเรื่องปัญหาเด็กกำพร้าเป็นเรื่องปกติแม้กระทั่งในกองประกวดของเราก็มีอยู่หลายคนเหมือนกันนะฮะเป็นเรื่องปกติมันมาจากรากฐานของปัญหาสังคมในประเทศไทยซึ่งยังแก้ไม่ได้มันก็จะมีผลพลอยที่ติดตามมานั่นก็คือมีการกำพร้าถ้ามีเด็กกำพร้าดูอยู่ตอนนี้มีคนดูอยู่หมื่นกว่าคนนะฮะถ้ามีเด็กกำพร้าดูอยู่เนี่ยคุณอยากจะบอกอย่างไร ในเวลา20 วินาทีให้เขารู้สึกว่ามันสตรองขึ้นและมันมีชีวิตเหมือนคนอื่นไม่ได้ขาดหาย ส่งเมสเสจครับ
เพราะอยากบอกว่าไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ตรงไหนของโลกใบนี้ค่ะทุกคนมีคุณค่าในตัวของตัวเองเพราะอยากให้ทุกคนนะคะตั้งใจเรียนและรับโอกาสที่ดีที่สุด เอามาใช้เอามาเป็นกำลังใจพยายามฝึกฝนและใช้ชีวิตให้ดีที่สุดในทุกๆวันไม่ต้องกังวลว่าตัวเองโตมาแล้วจะไม่มีใครถ้าคุณมีตัวเองมันก็มากพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับกรุงเทพมหานครครับแพรววณิชเรืองทอง